คนบำรุงไข่นะคะ เตรียมตัวมีน้องต้องงดหวานเด็ดขาดนะคะ แม้กระทั่งผลไม้รสหวานก็ต้องงดนะคะ เพราะว่าน้ำตาลไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็คือน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นลองมาดูค่ะว่าผลไม้แบบไหนนะคะที่เราทานได้บ้าง อันนี้นะคะแอปเปิลเขียวทานได้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลต่ำมีไบโอฟลาโวนอยด์สูงนะคะแอปเปิลแดงทานได้ค่ะ แม้จะหวานเล็กน้อยแต่ก็มีไบโอฟลาโวนอยด์สูงนะคะ พวกองุ่นนะคะงดไปก่อนนะคะ น้ำตาลเยอะหวาน แตงโมหวานนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์เย็นด้วย สับปะรดนะคะ งดก่อนน้ำตาลเยอะนะคะ งดไปก่อนเลย น้ำมะพร้าวก็ให้งดไปก่อนนะคะ ในช่วงบำรุงไข่ค่ะ เพราะว่ามีน้ำตาลสูงนะคะ หวานค่ะ นี่ค่ะ ผลไม้ที่ทานได้จะเรียกว่าเป็นผักก็ได้นะคะ ก็คือมะเขือเทศพวกนี้ค่ะ ไลโคปีนสารต้านอนุมูลอิสระสูง แครอทพวกนี้ค่ะนำมาทำน้ำผักได้เลยมะม่วงสุกพวกนี้งดไปก่อนนะคะ หวานจัดเลยนะคะมะละกอสุกงดก่อนหวานจัดนะคะ ช่วงเตรียมผนังมดลูกก่อนใส่ตัวอ่อนค่อยทานนะคะ แล้วมะม่วงดิบล่ะคะครูก้อยทานได้ไหมนะคะมะม่วงดิบก็ทานได้แต่อย่าเยอะนะคะ เพราะว่ามันมีแป้งเยอะเหมือนกัน ส่วนผลไม้ที่ควรทานอย่างยิ่งก็คืออะโวคาโดค่ะ ที่มีกรดไขมันดีสูงนะคะ เป็นแหล่งที่ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ กล้วยก็งดก่อนค่ะหวานน้ำตาลสูงนะคะ แตงไทยแคนตาลูปงดก่อนค่ะหวานน้ำตาลสูงและมีฤทธิ์เย็น ส้มนะคะทานได้บ้างนะคะ มีวิตามินซีสูง แต่ก็ไม่ทานเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามีน้ำตาลเยอะเช่นเดียวกัน มะนาวทานได้เลยค่ะนะคะ สามารถบีบน้ำมะนาวลงไปในน้ำแครอทคั้นก็ได้ค่ะ วิตามินซีสูงนะคะ แบบนี้ทานได้ไข่สวยค่ะ มะกรูดมะนาวทานได้เลยบลูเบอร์รี่นะคะ พวกเบอร์รี่ต่างๆนะคะ พวกบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ พวกนี้ทานได้เลยค่ะ อยู่ในตระกูลเบอร์รี่อนุญาตให้ทานนะคะ สรุปก็คืออยากท้องต้องงดหวานนะคะ เพราะว่าน้ำตาลส่งผลให้ไข่เสียหาย และส่งผลต่อภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังค่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้นะคะ ที่มีรสหวานก็ควรจะงดเช่นเดียวกันหากเราอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมตัวมีบุตร หรือว่ากำลังที่อยู่ในช่วงบำรุงไข่เตรียมจะไปกระตุ้นไข่นะคะ เพราะว่าในผลไม้ก็มีน้ำตาลเช่นเดียวกัน ควรจะทานผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำมีค่า antioxidant สูงนะคะ เช่นมะกรูด มะนาว หรือพวกผักที่เป็นพวกแครอทบีทรูทพวกนี้นะคะ แอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวทานได้ค่ะ ฝรั่งแก่ๆทานได้นะคะ หรือว่าเป็นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ทานได้ค่ะ มะม่วง มะละกอสุก กล้วยสุก พวกนี้งดไปก่อนนะคะ มีน้ำตาลเยอะค่ะ ในช่วงเตรียมผนังมดลูกก่อนใส่ตัวอ่อนทานได้ค่ะ